สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นสีบอนเงิน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสามเส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าเจ็ดสามแปด นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวกรอบเป็นโฉม minor change นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของตัวตัวล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ แม็กลมดำนะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าตัวครอบนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มือจับด้านหลังก็เช่นเดียวกันด้วยนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ โลโก้นะตัวอักษรจะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถใช้งานอยู่นะคะ ราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทกับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะคะคุณลูกค้า ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ สามารถสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้าสะดวกสบายนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาพร้อมเลยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ มีการปรับสภาพพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆ body เดิมๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลย นะคะ คุณลูกค้าตัวยางสังเกตเลยนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องนะคะ คุณลูกค้ายางอะไหล่ทำความสะอาดอยู่ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆซีลก้านมะพร้าว นะคะคุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะเจ็ด เก้าเจ็ดสามแปด นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพัน สิบหก คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉมไม่ได้เช็ดนะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ รายละเอียดนะคะ เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มา
สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ คุณลูกค้าจุดแต้มสีต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีกสามสิบวันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับผู้ค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปนะคะ พี่จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ